เที่ยงทันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยที่ผมในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงวันนี้ อย่างเป็นทางการทีมชาติเวียดนามประกาศแมตช์อุ่นเครื่องก่อนจะดวลกลุ่มทีมชาติไทย โดยทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพของปาร์คฮังซอ มีภารกิจสำคัญลุยศึกคัดบอลโลกที่ ยู เอ อี ซึ่งจะต้องตัดสินทีมเข้ารอบในสามแมตช์สุดท้าย โดยเฉพาะเกมในวันที่ สิบห้า เมษายน ที่ต้องพบกับทางเจ้าภาพ ยู เอ อี โดยล่าสุดมีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติเวียดนาม โดยเกมอุ่นเครื่องดังกล่าวเวียดนามนั้นจะพบกับทางยอดทีมจากตะวันออกกลาง ซึ่งจะพบกับทางจอร์แดน ทีมอันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลกในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ถึงนี้ สำหรับโปรแกรมนัดที่เหลือของทางคัดบอลโลกโซนเอเชีย กลุ่ม จี มีดังต่อไปนี้ วันที่ เจ็ด มิถุนายน เวียดนามพบกับทางอินโดนีเซีย วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน มาเลเซียพบกับทางเวียดนาม และวันที่ สิบห้า มิถุนายน ยู เอ อี พบกับทางเวียดนามนั่นเอง ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดกลุ่ม จี คัดบอลโลกโซนเอเชีย เวียดนามนั้นอันดับหนึ่ง ลงสนามทั้งหมด ห้า นัด มี สิบเอ็ด แต้ม มาเลเซียอันดับสอง ลงสนาม ห้า นัด มี เก้า แต้ม ไทยอันดับสาม ลงสนาม ห้า นัด มี แปด แต้ม ยู เอ อี อันดับสี่ ลงสนาม สี่ นัด มีทั้งหมด หก แต้ม และก็ทางอินโดนีเซียอันดับห้า ลงสนาม ห้า นัด ตอนนี้ยังไม่มีแต้มนะครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันต่อไปด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจลีกโพสต์ภาพแฮเบอร์ตี้ผนึกกำลังกับทางทาคุมิ มินามิโนะ โดยงานนี้ทางแฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส และก็ทาคุมิ มินามิโนะสมัยค้าแข้งร่วมกันในถิ่นยันมาสเตเดียม กับสโมสรเซเลโซซาก้า ก่อนที่ปัจจุบันเส้นทางของทั้งสองคนนั้นจะแยกย้ายกันไป โดยดาวยิงชาวบราซิลย้ายมาค้าแข้งที่ประเทศไทย ขณะที่แนวรุกทีมชาติญี่ปุ่นย้ายไปโลดแล่นในอังกฤษนั่นเอง สำหรับทางแฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสแนวรุกชาวบราซิลก่อนจะย้ายสู่ลีกสูงสุดของไทย เคยไปหาความท้าทายบนเวทีเจลีกของญี่ปุ่นมาแล้ว กับทางสโมสรเซเลโซซาก้า และก็เวกันตะเซนไดนั่นเอง ก่อนจะย้ายไปสู่ไทยลีกครั้งแรกร่วมทีมกับทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เมืองทองยูไนเต็ด การท่าเรือ เอฟ ซี และก็ล่าสุดกับทางทรูแบงคอกยูไนเต็ดนั่นเองครับ โอ้โหนะฮะ ไอเราก็นึกว่าตกใจนึกว่าเขานั้นจะย้ายมาเล่นที่ไทยลีกซะอีก ทาคุมิ มินามิโนะคนนี้ อุตส่าห์ดีใจ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ เจาะห้าเหตุผลที่วีลีกเกิดปรากฏการณ์ซิโก้ fever อยู่ณเวลานี้ โดยเรามาดูกันดีกว่าว่าห้าเหตุผลที่ทางวีลีกเกิดปรากฏการณ์ซิโก้ fever หากบอกว่าโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคือปรากฏการณ์ของฟุตบอลลีกเวียดนามในปัจจุบันคงจะไม่ผิดมากมายนักเพราะนับตั้งแต่ตอบรับเป็นกุนซือของสโมสรฮองอันยาลายอดีตกุนซือทีมชาติไทยรายนี้ทำให้บรรยากาศในการแข่งขันและก็แฟนบอลแห่เข้าไปชมเกมในสนามกันคึกคักทันตาเห็นกันเลยทีเดียวไม่ว่าโค้ชซิโก้จะทำอะไรล้วนกลายเป็นข่าวตามหน้าสื่ออยู่เสมอเหมือนวิญญาณเซเลบคนดังเข้าสิงอย่างไงอย่างนั้นอะไรทำให้ทางอดีตกองหน้าจอมตีลังกากับหลังคนนี้และก็ฮีโร่ลูกหนังเมืองไทยกระตุ้นวีลีกให้เกิดปรากฏการณ์เช่นนี้หรือว่าที่เรียกว่าซิโก้ fever เราไปดูห้าข้อกันดีกว่าครับให้หายข้องใจกันไปเลยเริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันทำบอลมันจริงๆเมื่อปีที่แล้วเพจอาเซียนฟุตบอลได้จัดอันดับสถิติการคุมทีมในอาเซียนในรอบสิบปีหลังปรากฏว่าโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองถูกจัดอันดับให้เป็นโค้ชเบอร์หนึ่งของอาเซียนจากผลงานการพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพสองสมัยในปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบหก อีกทั้งยังพาทีมช้างศึกผ่านเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในการคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ด้วยสถิติในการคุมทีม สี่สิบสาม นัด ชนะไป ยี่สิบสอง นัด เสมอไป เจ็ด นัด และก็แพ้ไป สิบสี่ นัด ซึ่งมีค่าเฉลี่ยชนะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เหนือกว่าอันดับที่สองอย่างปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ของทีมชาติเวียดนามคนปัจจุบันนี้อีกด้วยนะครับ นั่นทำให้แฟนบอลเวียดนามอยากจะเห็นฟุตบอลที่สนุกเร้าใจสวยงามโดยเฉพาะสไตล์การเล่นแบบ ติ๊กต็อก ที่เป็น signature ของโค้ชซิโก้ซึ่งเป็นสิ่งใหม่สำหรับฟุตบอลเวียดนามเลยก็ว่าได้เพราะน้อยคนที่จะทำฟุตบอลสไตล์นี้แม้ว่าปัจจุบันสไตล์การเล่นดังกล่าวนั้นยังไม่ถูกเอามาใช้เพราะโค้ชซิโก้หันมาเน้นผลการแข่งขันมากกว่า แต่ก็เชื่อว่า ติ๊กต็อก สไตล์จะต้องถูกปัดฝุ่นขึ้นมาใช้อีกแน่นอน เจ้ามาข้อที่สอง ตำนานฮองอันยาลาย โดยสมัยที่ทางโค้ชซิโก้เป็นนักเตะที่ตัดสินใจนะผมข้ามน้ำข้ามทะเลไปค้าแข่งกับทางฮองอันยาลายแฟนบอลดาวทองต่างแห่มาต้อนรับอดีตกองหน้าจอมตีลังกากว่าหมื่นคนแถมสมัยค้าแข้งบนแผ่นดินเหงียนโค้ชซิโก้คนนี้เคยพาทีมคว้าแชมป์มามากมายจะถูกยกขึ้นหิ้งนะฮะเป็นตำนานของสโมสรณเวลานี้กันอีกด้วย โดยเมื่อกลับมาคุมทีมในรอบสิบปีจึงได้รับการต้อนรับอย่างดีจากทางแฟนบอลที่นั่นเพราะพวกเขานั้นพร้อม support ฮีโร่เสมอแม้จะออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ด้วยความพ่ายแพ้แต่หลังจากนั้นก็พาทีมทำผลงานได้อย่างร้อนแรงจนทำสถิติคว้าชัยในลีกมาถึงหกนัดติดต่อกันซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดปีนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ เลยทีเดียวแถมพาทีมรั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนอย่างเหนียวแน่นมีลุ้นแชมป์ลีกยาวๆแบบนี้ไม่ให้แฟนบอลรักได้ยังไง เจ้ามาข้อที่สามอุดมไปด้วยแข้งทีมชาติเลยนะ หลังจากจัดการคว้าตัวโค้ชซิโก้เข้ามาคุมทีมได้แล้วดวนเงียนดิกประธานสโมสรฮองอันยาลายยังจัดการดึงเหงียนคองเฟืองกองหน้าตัวเก่งกลับมาจากสัญญายืมตัวหลังปล่อยให้อินชอนยูไนเต็ดทีมในศึกเคลีกเกาหลีใต้และก็แซงทริดองทีมในลีกเบลเยียมยืมตัวไปใช้งานในปี สองพันสิบเก้า ทำให้ทีมได้รับความสนใจมากขึ้นเป็นพิเศษเพราะเหงียนคองเฟืองเองก็ถือว่าเป็นแข้งสตาร์ดังของชาวเวียดนามอยู่แล้วจนได้รับฉายามาว่าเมสซี่แห่งเวียดนามนั่นเอง นอกจากนี้ฮองอัญญาลายยังอุดมไปด้วยแข้งทีมชาติเวียดนามไม่ว่าจะเป็นเหงียนตวนอันเหงียนคองเฟือง เหงียนวันตวนหรือ เลืองซวนเชียงอดีตกองกลางบุรีรัมย์บวกกับชื่อเสียงของทางโค้ชซิโก้ก็ยิ่งทำให้แฟนบอลอยากจะเข้ามาชมเกมในสนามมากยิ่งขึ้นจนปรากฏการณ์ซิโก้ fever อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียว ต่อมาข้อที่สี่ก็จะเป็นโลกโซเชียล ในยุคที่การสื่อสารอยู่แค่ปลายนิ้วทำให้กระแสความนิยมของแฟนบอลทั้งเวียดนามและก็ไทยสามารถสื่อสารกันได้ถึงใจแบบสบายๆไม่ว่าฝั่งเวียดนามจะตีแผ่เรื่องราวของโค้ชซิโก้อย่างไรสื่อฝั่งไทยก็นำเสนอไปให้แฟนบอลไทยได้เห็นทำให้เกิดความสนใจจากแฟนบอลทั้งสองฝั่งประกอบกับฟุตบอลไทยลีกปิดไปฤดูกาลนี้นะฮะแฟนบอลไทยบางกลุ่มจึงไปติดตามดูฟอร์มของฮองอัญญาลายเพื่อดูการคุมทีมของทางโค้ชซิโก้อย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวทำให้ปรากฏการณ์ซิโก้ fever นั้นดังกระฉ่อนไปทั่วเอเชียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะแถมทำให้สื่อออนไลน์ทั้ง Facebook แฟนเพจสโมสรฮองอัญญาลายมีคนติดตามมากยิ่งขึ้นและการถ่ายทอดสดออนไลน์ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกเท่าตัว และข้อสุดท้ายข้อที่ห้างานนี้ป้องกันโควิด สิบเก้า ได้อย่างดีเยี่ยม แม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลกนั้นยังมีผู้ยอดติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันแต่เมื่อดูเวียดนามแล้วต้องบอกว่ารัฐบาลของพวกเขาจัดการการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อย่างยอดเยี่ยมล่าสุดอัปเดตจากทางเพจ อาเซียน Association Thailand เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาที่เวียดนามนั้นมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแค่ เก้า รายเท่านั้น ทำให้แฟนบอลเวียดนามสามารถแห่เข้าชมมาในเกมในสนามกันอย่างเนืองแน่นนะฮะไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือเกมเยือนยิ่งโค้ชซิโก้คุมทีมของอัญญาลายออกไปเล่นเป็นทีมเยือนแล้วก็จะมีแฟนบอลเจ้าบ้านแห่กันซื้อตั๋วเข้ามาชมทีมรักของตนเองโดนแข้งของอัญญาลายมากขึ้นเป็นทวีคูณกันเลยทีเดียว ทางนี้ถ้าหากโค้ชซิโก้สามารถพาฮองอัญญาลายนั้นคว้าแชมป์วีลีกได้อีกคงทำให้บรรยากาศและก็กระแสซิโก้ fever ดังกระฉ่อนไปมากกว่านี้อย่างแน่นอน สุดท้ายต้องชื่นชมโค้ชซิโก้นะผมที่กล้ามาพิสูจน์ตนเอง และก็ทำให้กระแสฟุตบอลในอาเซียนกลับมาคึกคักกันอีกครั้ง เป็นว่างานนี้นะผมโค้ชซิโก้ fever เหตุผลทั้ง ห้า นะฮะ ที่ทำให้เกิด ซิโก้ fever ในครั้งนี้ขึ้นมานั่นเองถือว่างานนี้ไปตามรับชมและก็ร่วมเชียร์พวกเขากันได้นะครับ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ